พี่อ้อยถึงถึงถึงงงว่าฮิวมัสมัน
โอ้ ใช่
มันจะได้เอาไปใส่แล้วมันเกิดเทาเกิดอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมค่ะ
แค่แค่เพราะไอ้กับเต้นอะไรจริงๆแต่เขาเขาเขาได้เข้าใจ
อาจจะดูประหลาดนะคะที่น้ำอ้อยมานั่งดูปูค่ะ เพราะว่าปูตัวนี้อยู่ใน
เว้นแต่
หน้าบ้านของวิทยากรศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนนะคะ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่ น้องเอ็มบอกว่าปูปูตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมที่ว่าอยากให้เห็นนะคือไหนเขารู้ละ <laughs> ถ่ายเขาอายนะคะ เพราะว่าเขาเดินกินสาหร่ายค่ะท่านผู้ชม คือน้ำอ้อยเห็นแล้วตกใจเลยเฮ้ยทำไมระบบนิเวศดีอย่างเงี้ยมีทั้งกุ้งมีทั้งหอยมีทั้งปูมีทั้งปูนะคะเมื่อกี้เราเราเห็นหอยนะคะหอยแล้วก็ปูแล้วก็ปลานะคะหอยเนี่ยเอาเดี๋ยวน้อยโฟกัสให้ดูนะคะหอยอยู่ริมนู้นนะคะ ที่จริงน้องเอ็มชี้ให้ดูเนี่ยหอยตัวใหญ่มากเห็นไหมคะท่านผู้ชมหอยตัวนั้นน่ะอยู่ตรงกลางกล้องของน้ำอ้อยเลยกล้องดีมากเลยนะคะต้องขอบคุณกล้อง เนี่ยค่ะเห็นหอยไหมคะ หอยเนี่ยเป็นหอยจุ๊บนะคะถ้าถ้าเป็นทางภาคกลางเรียกหอยอะไรเรียก หอยเนี่ยจะมีเอ่อที่ก้นเขาขดๆอะค่ะก็ทำอาหาร ก็คือหอยจุ๊บบ้านน้อยเรียกหอยจุ๊บ นะคะหอยขมค่ะอ่าภาษาไทยเรียกหอยขม ก็จะมีกุ้งมีหอยเนี่ยเห็นไหมคะเดินเดินดุ่มๆเลยท่านผู้ชมน่ารักมากเลยหอยแล้วก็ปูแล้วก็ ปลาสิ่งที่สำคัญคือนี่คือคลองในบ้านของน้องเอ็มนะคะนี่คือเป็นคลองหน้าบ้านเลย ซึ่งโอ้เห็นไหมคะปูตัวก็ตัวใหญ่มากเลยปูเนี่ยมี มีตลอดเลยคือเดินแค่สามเก้าสี่เก้าก็มีปูแล้วปูตัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชม เนี่ยอันนี้เป็น อันม้อยก็ขออนุญาตว่าเป็น อี พี สองแล้วเดี๋ยว อี พี สามน้องม้อยจะเข้าพาเข้าไปดูในนาหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนของน้องเอ็มนะคะเพราะเพราะว่าเราดูแล้วคือแบบ กุ้งก็เยอะปูก็เยอะปลาก็เยอะนะคะแล้วก็กุ้งมีหอยมีปูแล้วก็นี่ปลา มีตั้งแต่ปลาตัวเล็กยันปลาตัวที่แบบพอดีพอดีเนี่ยท่านผู้ชมแล้วทีนี้เดี๋ยวน้องให้ดูนะคะหอย ดูหอยโขมด้วยตัวใหญ่มากเลย นี่คือระบบนิเวศที่ถูกต้องแล้วเมื่อกี้ที่เห็นเจ้าเฮ้ยเดินดูอยู่ดีๆเนี่ยค่ะหอยขมเห็นไหมคะ ผู้ชมเห็นหอยขมไหมหอยขมตัวนี้เป็นอาหารนะคะ แล้วก็คือพอหอยหอยก็เยอะมากเลยหอยหอยมีธรรมชาติเลยอะ คือมีทุกมีทุกจุดเลยอะค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญหอยก็เดินดุ่มๆนะคะทานทานสาหร่ายนะคะแล้วก็ ปูก็เดินกินสาหร่ายนะคะ แล้วปลาก็ว่ายเล่นกันนะคะแล้วก็ดูน้ำเนี่ยระบบน้ำนี่น้ำดีมากเลย นี่หมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยวันข้างหน้านี่นะคะยากนะคะที่เราจะเห็น เออไว้ขอโทษค่ะค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะคะเพราะฉะนั้นว่าจะทำเป็น อี พี ตัวนี้เป็นเป็น อี พี สองแล้วเดี๋ยวขอ อี พี สามเนี่ยเดี๋ยวม้อยจะพาลงนานะคะระบบ กล้องผัดนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าสิ่งที่สิ่งที่ธรรมชาติให้เราอะค่ะถ้าเราดูแลระบบธรรมชาติดีธรรมชาติก็ให้อาหารแก่เรานะคะเห็นไหมเห็นหอยนะคะหอยขมนะคะตรงเนี้ยแล้วก็จะเป็นสาหร่ายแล้วก็เป็นปูปูก็จะเดินหากินสาหร่ายแบบนี้เลยอะค่ะนี่ก็คือระบบนิเวศที่ถูกต้องเลยนะคะแล้วก็ จะเห็นได้ว่าแค่แค่นี้นะคะของของบ้านเนี่ยเห็นไหมคะบ้านก็สมัยใหม่ล่ะ แล้วก็อยู่ร่วมได้นะคะ เราอยู่ร่วมกับชุมชนได้ แต่ว่าเราต้องดูแลระบบนิเวศเรา นี่คือระบบนิเวศที่ถูกต้องนะคะเนี่ยไอตัวสาหร่ายเนี่ยค่ะไนโตรเจนสูงมากนะคะ ถ้าเรามาทานก็ได้ เอามาหมักก็ได้นี่ ค่ะงั้นเดี๋ยวน้องม้อยก็กราบลานะคะ เดี๋ยวไปดูของ อี พี สามข้าวหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนกับของน้องเอมกันนะคะ สวัสดีค่ะ